นะนิกกูไหลไปนะ
เดี๋ยว
ต้องรีบไม่ต้องรีบทะลุมาทะลุมาวิ่งไปเลย
ปืนล้มปืนล้มไปเลยหังวิ่งวิ่ง
ถึงหลังบ้านเขาแล้ว
จุ่มเลยจุ่มเลย
หังไป
เพื่อนเราโซนไปจุ่มเพื่อน
กูยิงปืนให้ล้ม
ยิงกูจบแล้วยิง
ไม่ต้องยิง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 หัง
มัน
เล่นไป
ตามพี่ฮันยิงเจาะยิงให้
ล้มล้ม
สวย
ก็นั่นแหละพี่ก็นั่นแหละรู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องว่ารู้เรื่อง
หัวแดงหัวแดงเจ็บแล้ว
พี่ต่อคมจริงนะ
พี่ด่าไม่เจ็บ
พี่ต่อพี่ต้องเล่นแล้ว
ปืนปืนปืน
เล่นเราสั่งอะไรก็ได้ตรงกลาง
ไฟสุดท้ายตั้งใจนะเว้ยน้อง
มึงคุมเพื่อนนะใครแหลมใครอะไรมึงเรียก
ได้
ไม่ต้องดันไม่ต้อง
เอามาใจมึงมาละ
มาเหมือนเดิมปืนหาปืนก่อน
ไม่ต้องเกินข่าวนะพี่ขีดเลขหนึ่งอะ
เราใจเย็นเลยเราใจเย็น
ไม่ปืนรถขาวไอ้ปืนกระบอกหนึ่งอยู่หลังอุรุตฟ้าขวามือ
มึงขึ้นมาปลายเส้นขาวได้ไหมตรงปลายเส้นขาวเนี่ยตรงนั้น
ไม่เกินไป
เอ้ยพี่กิตออกไปทางนี้ได้ปะเครื่องบินเหลืองไอ้
กลางล้มกลางล้ม
พี่ดีกลับไปเล่นในไฟพี่ดีกลับไปเล่นในไฟ
ไอ้มีเริ่มบอกกูก็พอนะ
ได้ไม่ได้ได้
พี่กินหรือว่า
พอดี
พอดี
มันประกาศพี่ไปเลยพี่คือตัวรอบ
นี้มันไม่เอาคนมากันนะ
มีตัวกันขวาอยู่สองตัว
หลังรถสองคน
กลางหลังรถมีตัวกันอยู่
เดี๋ยวมันน่าจะไหล
ไม่เผลอๆสี่คนเนี่ยมันอยู่โซนขวาสี่คนเลยห้าคน
โซนขวาสี่คนแล้วปืนเป็นห้าปืน
ห้าคนอ่ะห้าคน ห้าคน กูไม่เห็นปืนนะมันปิดกูหมดเลย
ปืนหลังรถเขียว
ปืนมันเอาหลังรถเขียวปืนอยู่หลังรถเขียวมัน
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มหลังอุรุตอุรุตอุรุต อุรุตขวา
ฉีกมาหน่อยแล้วว่ามันจะไกลเกิน
มันไกลปะเห็นว่าพอดี
ฉีกขวาฉีกขวาเฉยไม่ต้องฉีกซ้ายฉีกขวาเฉย
จุมึงเวลาไฟมึงเล่นแบบชนแบบเฉียงซ้ายออกไปนิดนึงก็ได้นะ
เล่นเฉียงซ้ายหน่อยเฉียงซ้ายหน่อย
มันจะบีบมา
ย่นมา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 
เฮ้ยมึงต้องก้าวออกไปหน่อยนะ
รีบ
นะพี่ต๊อดผมเห็นนะ
อย่าเยอะอย่าฟังมา
อย่าเพิ่งด่าดิเพิ่งด่าดิอย่าเพิ่งด่าดิขอฟังในวอน
อย่าเล่นใกล้รถ
ซ้ายมีต้องอ้อมซ้ายไปนะเห็นป่ะตัวเดียวลิงไอ้ลิงล้มไอ้ลิงล้ม ไปมีเลิกไปได้
ข้างบนชั้นสอง
เฮ้ยกูให้มีเลิกไปทางซ้ายได้ป่ะไกลๆกูยิงมันล้มอ่ะ
ไอพี่ฝั่งซ้าย
กูยังห่วง
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มปืนซ้ายล้มปืนซ้ายล้ม
ไม่พี่ต๊อด
กลับมามีเลอร์
ไม่เอากลางดีกว่าพี่ต๊อดเอากลางดีกว่าเอากลางดีกว่า
จริงไม่เห็นป่ะตัว
อย่าเพิ่งยิง
ทะลุมาเกินอ่ะเราเกี่ยวมาได้นะแบบ
ไอ้ตัวหมาป่าไอ้ตัวหมาป่ารอ
ฟังรู้ใครว่าไม้ดังเกินอ่ะให้คนบอลในวอลพูด
เฮ้ยกระสุนเหลือ130แล้วนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้
นี่หลังรถบ้านหนึ่งตัวหลังรถบ้านมีปืนหนึ่งแล้วก็ไม้กัน
ดึงไวดึงไว
ไอ้ถ้ามันออกมาเมื่อไหร่บอกเลย
ดูไว้ดูไว้ดูไว้
วิกฤตไม่ทันนะลม
ปืนเราอย่าล้มนะ เราต้อง save ตัวเองให้มากเลย
ย่นลงมาอีกนิดนึงไหมพี่
ขวามาขวาจะมาเกี่ยว
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวโฟกัสก่อนโฟกัสก่อน
กูล้มกูล้มกูล้มเฮ้ย
อย่าเพิ่งด่านะอย่าเพิ่งด่านะ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งกูล้มนะ
หนึ่งแล้ว
ได้
รอนะรอนะ
ยิงเบรกตรงกลางให้หน่อย
เราล้มสองนะเราล้มสองมึงเตรียมรับมึงเตรียมรับ
เล่นกลาง
เตรียมรับเตรียมรับเลยมัน
ฟังเตรียมรับ
กลางล้มปืนกลางล้ม
สวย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 
รอรอรอ
มันล้มมันกูขึ้นมาแล้วนะ
ไอ้กูขึ้นมาละรอก่อนรอก่อน
หลังบ้านรอหลังบ้านนะ
เป็นไงเบิ้ง
สายล้มปืนสายล้ม
เกี่ยวอะไรเกี่ยวเลย
ปืนกลางล้มปืนกลางล้มอีก
ก็ได้พี่เกี่ยว
ขวาสามตัวนะ
เอานะตัดสินใจหน่อยเหลือ100 นัดแล้ว
เฮ้ยขวาขวาสี่ขวาห้าขวาห้าขวา
ชนได้ชนได้
มันกลับแล้ว
ชนได้ชนได้
ฟังนะปืนถมกลางปืนถมกลางหน่อย
ดึงมา
เฮ้ยมันเอาเพื่อนมาไปขวา
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
ชุบจุกแล้วกูชุบจุกแล้วกูชุบจุกแล้ว
ไปยิงนะ
ได้ได้
กลางหน่อย
น้อย
เฮ้ยฟังกู
ปืนสายล้ม
ไม่ทะลุมาเลยข้างหน้าบ้านมัน
ทะลุมาทะลุมาเลยข้างหน้าบ้านมันทะลุมาเลยข้างหน้าบ้านมันไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย
เฮ้ยเพื่อนโดนเอาไปเพื่อนโดนเอาไปแต่บ้านมันเห็นเป้าเดินไปเอาหน่อย
บ้านมันแตก
ไปให้นะ
เกิดหลังบ้านมันบ้านมันแตก
ไอ้ปืนพาเบียดบ้านมาดิ
ยิงไปเล่นกลางไฟก่อนเอาศพไปเล่นกลางไฟก่อนเอาศพไปเล่นกลางไฟก่อนเฮ้ยมันตายเยอะเล่นกลางไฟก่อน
พี่ยิงขวาเลยเพื่อน
กลางไฟหน่อยกลางไฟหน่อยพี่รัก
กักซ้ายไม่ต้องไปขวา
ปืนมันตายหนึ่งปืนมันตายหนึ่งกันหน่อยกันหน่อยตอน
เยอะไม่เหลือเยอะแล้วกลับไปเล่นกลับไปเล่น
กินมา
กรุ๊ปหน่อยกรุ๊ปหน่อยเล่นกรุ๊ปหน่อย
ซ้ายหน่อยฮัลโหลปืนมันตายอยู่
เล่นยิงให้
มันดี
ยิงให้กิน
พี่ตอนไล่ยิงตัวมา
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
มาปืนอยู่นี่
หลังอาบาดหลังอาบาดคันนึงหลังอาบาดคันนึง
ซ้ายหน่อย
จะโดนซ้ำซ้ายนะกูจะโดนซ้ำซ้ายกูจะโดนซ้ำซ้ายสวย
กูกระเบรกให้ไม่ต้องห่วง
ไฟนะไฟไฟลุกไวไฟลุกไวไฟลุกไว
กลางไฟได้แล้วเพื่อนใจเย็น
ล้ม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 
ฟังอย่าดันดิขึ้นมากลับมากูบ้าน
อย่าดันอย่าดันฮัลโหลกลับถอยมากลับถอยมาอย่าดันแล้วโหอย่าดันแล้วโห
อย่าดันมึงอย่าดัน
หน้ารถเราเราไป
กูล้ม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 
ปืนเลี้ยงกลาง
เฮ้ยกลับมากลับมาทางสายอ่ะเฮ้ยสายโดนซ้ำเงียบก่อนสายโดนซ้ำสายโดนซ้ำแก้ให้สายหน่อยสายสายกูล้ม
แก้กลางไฟหน่อยเพื่อนโดนซ้ำฟรี
กลางไฟหน่อยกลางไฟหน่อยกลางไฟหน่อยฮัลโหลเพื่อนกลางไฟหน่อยครับ
มาในทางซ้ายหน่อย
ไปเล่นรวมกัน
วอ15วอเหลือ15วอเหลือ15ใจเย็น
ปืนเล่นกลางไฟหน่อยปืน
ตายตายมือขวาล้ม
กลางไฟอีก
ไปกับไปกับ
ว่า
พี่ตอนไหลไปด้วย
กลางไฟชนได้
ได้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 ไม่ไอ้นิกกูไหลไปนะนิกกูไหลไปนะ
เดี๋ยว
ต้องรีบไม่ต้องรีบยิงกลางไฟ
ส่งมาดิ
ปืนตายปืนตายปืนตายนิ่งปืนตายขวานี้
ฟันฟัน ถอยปืนตายหนึ่ง
ล้ม
ไปแล้วกูหน่อย
เฮ้ยไม่ยิงไม่โดนวะ
หน่อย
ล้ม
ขวาดิ
ยื้อตรงกลางให้ได้นะทางมาบ้านเขานะ
เน็กยิงขวา
กำลังไปเติมกลางกำลังไปเติมกลาง
ปืนมันอยู่หลังรถสีขาวหลังรถสีขาว
ตั้งทะลุมาเลยบ้านมาเลยตอนเนี้ยบ้านมันทะลุมาทะลุมาวิ่งไปเลยทิ้ง
ปืนล้มปืนล้มไปเลยห่างวิ่งวิ่ง
ถึงหลังบ้านเขาแล้ว
จุ่มเลยจุ่มเลย
ห่างไป
นี่ตรงกลาง
จุ่มเพื่อนเอาโซนไปจุ่มเพื่อน
กูยิงปืนให้ล้ม
ยิงกูจบแล้วยิง
ไม่ต้องยิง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 ห่าง
มันเล่นไปตามพี่ฮานยิงเจาะยิงให้
ล้มล้ม
สวย
ไอ้เหี้ย
กันบ้าน
ปืนซ้ายล้ม
กันบ้านเลย
ยิงนิกยิงหน่อย
อะไรนะกูกันบ้าน
เบรกซ้าย
ฉีกซ้าย
ซ้ายเบรกซ้าย
ปืนซ้ายล้มนะเอาปืนซ้ายดิ
ไว้สัตว์
ล้ม
ไอพี่ตอดยิงไปพี่ตอดยิงไป
ล้มหมด
ฟานออกฟานออกฟานมึงชนะแล้ว
ตายเลยควายตัวเดียวมึงทำอะไรได้ไหมควายตัว
ไว้สัตว์นะไอ้เหี้ย
มันเกิดนี่กลับไปกันบ้านดิ
กันบ้านเหลือคนสองคน
ลาเราไอ้เหี้ยกากไปไอ้เหี้ย
อยู่ไหน
เลยตานี้แม่งแพ้ไอ้สัตว์
เลือกทำเล
โคตรดีไอ้สัตว์ตอนเนี้ย
ตุนกูโดนเป็น50-60 นัดอะอยู่ที่ตัวกูตอนเนี้ย
ผมต้องวัดไว้เมื่อกี้เพราะปืนมันตายสองมันเหลือกระบอกนั้นกระบอกสุด
ด่ามันให้กูหน่อยดิคนที่มันด่ากูไม่แก้ด่าให้หน่อยดิ
เนี่ยเอาตัวนั้นมาเอาตัวนั้น
ใส่วงแดงอะ
ไอ้เหี้ยหัวพ่อ
ได้
อันนี้ใครนี่
แพ้ทุกเจนเลยเหี้ยคิงออฟด็อกไอ้ควาย
นี่ครับเอาศพมาให้เอาศพมาให้ครับนี่ครับ
ไอสัตว์แค่นั้นแหละ
ไม่
ฟังในวอลปะทุกอย่างง่ายหมดเลย
มึงบัฟแค่ไอ้ตรงนั้นพอทำเอาไว้ตรงวงไม่ต้องบัฟแล้วไป
คือมันตาย
รู้มือแล้ว
คือมันตายจังหวะแรกสวยไปที่ตายขวาได้ตายซ้ายอ่ะ
ไป
กระสุนพอด้วยนะไอ้เหี้ย
ไอ้รันหยุดไอ้รัน
เฮ้ย
พอแล้ว
เยอะมาดูแบบเยอะเย็นเย็นรัน
ขึ้นรถขึ้นรถ
ไปใคร
ไอ้รันมึงใจเย็นดิรันเนี่ยอย่าหลุดดิ
มีทุก story เลยนะเวลาตัวแถมสุดท้ายก่อนจบอะ
แหลมลายวัน
ไอ้รันมันโดนด่าของมึง
หนูเจ็บจริงพี่มันลุมด่าหนูทั้งแก๊งเมื่อกี้
เข้าใจแต่หนูก็ต้องฟังพวกพี่ด้วยดิเป็นแก๊ง
มึงต้องใจเย็น
เฮ้ยขอถาม
พี่เย็นแล้วหนูเย็นยัง
เตี้ยผ่าเตี้ยผ่า
ปืนซ้ายใครวะที่ดันมาที่วัดปืนกับมันอ่ะแล้วบ้านมันแตกอ่ะ
จริงของจริงพี่ท้องของจริง
อันนี้สาระนะ
ไม่มันด่าได้แต่ด่าตอนที่แบบว่าตำรวจกับหมอยไม่เข้า
ซ้ายซ้ายไหนอยู่ที่ซ้ายตรง
ด่าไปเลย
อุรุตหรอหรือว่าอะไร
ไอ้ที่มันยิงที่มันขึ้นที่มันเปลี่ยนไปขึ้นบนรถอ่ะแล้วบ้านแตกอ่ะ
กูยิงนะที่มันขึ้นบนรถอะกูยิงนะ
พี่กาย
ไม่ที่มีคนฉีกอ่ะที่มีคนฉีกไปแล้ววัดคมกับมันอ่ะ
พี่
ยิงเองช็อตเมื่อกี้กูเปลี่ยนปืนมาเล่น
ก็ถึงว่าทำไมชนะไฟ
อันนั้นน่ะช็อตอุ่นใจเลยนั้นอ่ะ
กูเห็นปืนเราไม่ไหวกูเลยเปลี่ยนมาเล่นเองเมื่อกี้
ไอ้เหรอพี่เดิน
กูตกรถ
กูเตรียมกระสุนมาเต็มเลย เป็นไงบ้างเลนเป็นไงบ้าง
ก็นั่นแหละพี่ก็นั่นแหละรู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องว่ารู้เรื่อง
หัวแดงหัวแดงเจ็บแล้ว
พี่ต่อคมจริงนะ
พี่ด่าไม่เจ็บ
พี่ต่อพี่ต้องเล่นแล้ว
ปืนคนไหนที่ทะลุไปหลังบ้านมันอะเมื่อกี้ที่แบบชูเพื่อนได้หมดเลย
โอเคแล้ว มาคุยกันเลยดีกว่าเล่นตั้งเยอะแล้วรู้แล้วล่ะเราต้องพูดอะไรเชิญฮะ มีเปล่าฝั่งไหนหรือว่ายังไงมี จบแล้วเนาะทุกอย่าง ว่าไงเสียไม่ได้
รอบที่แล้วผมพูดแล้วพี่
รอบที่แล้วผมพูดแล้ว โอเค
ไม่เดี๋ยวผมพูดก็ได้ครับคือหลังจบจากนี้ไป ก็คือของฝั่งพวกผมอาจจะเล่นปกติเลยครับ ไม่ได้มีอะไรคาใจ
โอเค
แต่ถ้าเจอแบบเดิมก็ มันก็ต้องเป็นแบบเดิมอ่ะมันก็ต้องเป็นแบบนี้
ปล่อยให้มันเป็นตามเกมดีกว่าพี่มัน ผมก็ไม่แบบไม่ น่าจะปล่อยดีกว่าเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่ตลอดด้วย
ได้ครับได้
ก็แล้วแต่ว่าน้องในแก๊งมันแต่ละฝ่ายจะปฏิบัติกันยังไงอะนะสุดท้ายก็ พวกเราก็ทำได้แค่เดินตามสิ่งที่มันควรจะเป็น
มงกุฎไม่ได้อยู่ที่คอร์สแต่อยู่ที่ SMD ต่างหาก
ได้ครับพี่
ให้มันอยู่ในเส้นทางที่สุดละกัน อันนี้โอ้โหเป็นไงครับได้ข่าวติวันนี้ปืนมีนาย
พี่ลั่นให้นะครับ
ฟุกครับพี่ฟุก
ปืนแบกไฟ ขึ้นหัวตารางผู้นำลีกอูด ใช่ไหมอันนี้หรือขึ้นพรีเมียร์แล้วนี่ใช่ไหม
พูดอะไรพี่ไม่ใช่
พรีเมียร์แล้วพรีเมียร์แล้ว
อยู่ไทยลีกครับไทยลีก3
อันนี้ถามก่อนขอนอกเรื่องนิดนึงก่อนเคลียร์เงิน ยังเหลือแก๊งไหนมาที่แบบยังคาอยู่ว่าเฮ้ยกูไหวกับเขาป่ะว่าอยากลอง
เดี๋ยว
แก๊งเดียว
เหลือ
แก๊งเดียวเหรอโอ้โห
อย่างเดียว
ตรงรุ่น
พี่บอกแล้วเองต้องปืนเองมันมีปืนมีนายใครเห็นด้วยหนึ่ง
กระเป๋า652ครับ เฮ้ยผมเมนปืน ผมครับ
อันนี้ของส่วนของผมเท่าไหร่นะเล็กจำได้ไหม
3ครับ3พี่
โอเค
5M
ผม3 ล้านเลยเหรอ
ผมได้มา2
ผม2
2
เอาไม่ใช่ 5M เหรอครับ
เป็น4
อ๋อ 4M โอเคครับ
ใช่ใช่
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
พี่ต้าขอบคุณครับ
ครับผมบ่ายโปรเทคเทลดีเอาไหมครับ เดี๋ยวเอาไปทีไรก็ปลดมาเล่นตลอดเลยนะ เอาไปก่อนเนาะเอาไปก่อนเนาะโอเวอร์เลย พี่ครับเชิญแยกย้ายได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ต้าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ต้าขอบคุณครับ
รวมแรงรวมแรง ไปรวมแรงไปรวมแรงไปถ่ายที่แรงก็ได้แรง